สวัสดีครับพบกับเกษตรผสมผสานบ้านบ่าวหงา วันนี้ก็ประมาณ ตี 3:30 นะครับ วันนี้จะ พาน้องไก่ไปตลาดนะครับผม ก็มาดูวิธีจับไก่นะครับว่า ไก่บ้านเขาจะ นอนแล้วก็มีวิธีจับกันยังไงนะครับเพราะว่าไก่บ้านเขาจะเลี้ยงโดยธรรมชาตินะครับเขาก็จะขึ้นนอนบนขอนนะมีวิธีจับ ด้วยการ ใช้ มีอุปกรณ์ดังนี้นะครับมีไฟฉาย กระพริบนะครับไฟฉายเลเซอร์ แล้วก็ไฟส่องสว่างเราไฟส่องกบเราธรรมดานี่แหละ ครับผม ก็จะดู นี่นะครับลักษณะใช้ไฟกระพริบแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ จับน้องไก่นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะตื่นนะครับ เขาจะตกใจ แต่ใช้ไฟตัวนี้แล้วเขาจะอยู่นิ่งให้เราจับนะครับ ไปดูกันว่าเราจะ จับเขา ด้วยวิธีไหนนะครับเนาะ อันนี้คือไฟส่องสว่างเรานะครับ เวลาเราจับก็เราจะเปิดไฟกระพริบ นะครับ ให้เขางงนะครับผม แล้วก็ ค่อยจับเขานะ ช่วงนี้ก็ ตื่นแต่ดึกนะครับ กินกาแฟกันก่อนเด้อพี่น้อง เนี่ยดู ไม่มีดาวแม้แต่ดวงหนึ่งเลย บางคนนะครับเขาจะเลือกจับตอนหัวค่ำนะครับแล้วก็ เก็บไว้นะครับแต่ผมบางงานนี่จะจับตอน ช่วง เช้านะครับผมช่วงตี 3นี่แหละเพราะว่าเขายังไม่ตื่นดีนะครับยังไม่ลงขอนนะครับ ก็จะเลือกคัดแล้วก็ นำไปตลาดนะครับ ตรงนี้เป็นเวลาดีนะครับผม ตรงนี้กำไรของราคาของไก่ก็จะดีมากเลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่ กิโลกรัมละ120 บาทเลยทีเดียวนะครับผม ก็แนะนำเกษตรกรนะครับเป็นทางออกที่ดีเลยนะครับเป็นทางเลือกที่ดีที่จะหารายได้เสริมนะครับ ให้กับครอบครัวนะครับผมได้มีอยู่มีกินนะครับ การเลี้ยงไก่บ้านไม่ยากเลยนะครับผมมีพื้นที่เล็กๆมีพื้นที่แค่ 1 งาน 2 งานก็สามารถที่จะเลี้ยงได้แล้วนะครับผมเพราะว่าเขาจะ ไม่ค่อยที่จะยุ่งยากเท่าไหร่นะครับแค่มีอาหารมีที่พัก มีที่เขาขึ้นนอนแล้วก็มีที่เขาได้คุยเขี่ยหาอาหาร แค่ เขาได้ลงพื้นดินบ้างนะครับเนาะเขาก็จะ มีการเจริญเติบโตของเขานะครับมีที่คุยเขี่ยเล่น ดินแล้วก็มี เขี่ยหากินแมลง เป็นพื้นที่ ที่เราจัดสรรไว้นะครับบ่าวงาก็เคยลงคลิปให้ดูแล้วว่าพื้นที่ของบ่าวงานี้ก็ไม่ใหญ่นะครับผม ก็แบ่งเป็นสัดส่วนนะครับมีโรงนอนแล้วก็มีตรงที่ให้อาหารแล้วก็พื้นดินตรงที่เขาให้เขาได้คุยเขี่ยเล่นดินแล้วก็ ฝั่งหนึ่งจะเป็นขอบสระนะครับผมขอบบ่อน้ำเขาก็จะมีพวกแมลงพวก แมลง แมงจีซอนแมงต่างๆนะครับผมที่จะมาอาศัยอยู่เขาก็สามารถที่จะ หาคุยเขี่ย กินของเขา นะครับผมทำให้เขามีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความกระตือรือร้นนะครับที่จะหา อาหาร แล้วก็เลี้ยงลูกน้อยของเขานะครับ ผมก็จะใช้ตัวคุมฝูงอยู่ ตอนนี้ก็จะใช้อยู่ที่1ตัวนะครับผม1ตัวเนาะเอาแม่ไก่5ตัวนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นไก่รุ่นหมดเลยนะครับผมไก่รุ่นไก่เล็กนะครับเราก็จะขุน นะครับผม แล้วก็ไก่ วัยรุ่นก็จะเยอะนะครับก็จะ ส่วนไก่รุ่นของบ่องาก็จะมีจำนวนมากนะครับผม ว่าบ่องานี่จะใช้ ไก่ตัวผู้คือไก่โอกนะครับเพียงตัวเดียว เพราะเขา จะใช้ให้เขาเป็นตัวคุมฝูงนะครับผม แล้วก็บ่องาก็จะอาศัยอยู่ในเขตชุมชนนะครับมีบ้านเรือนอยู่ด้านข้าง ด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมเขาจะไม่ขันเป็นเสียงรบกวน นะครับ เวลาหลับเวลานอนของ เพื่อนบ้านเขานะครับผมและก็ไม่ส่งกลิ่นเหม็นด้วยนะครับเพราะว่าระบบการจัดการของบ่าวงานั้น พื้นที่ ล้อมตะข่ายนะครับจะไม่อับชื้นนะครับผมมีลมโกรกนะครับ ก็ มูลพวกมูลเขาถ่ายมูลลงมาก็จะลง ในพื้นดินเลยนะครับผมจะแห้งไวบ่าวงาก็จะทำความสะอาด ทุกวันนะครับผมจะกวาดนะครับ กวาดแล้วก็1 อาทิตย์นี้บ่าวงาจะฆ่าเชื้อนะครับฉีดฆ่าเชื้อ เพื่อ ดูแลรักษานะครับเพื่อป้องกันโรคด้วยในพื้นดินนะครับเพราะว่าอุจจาระของเขานี่จะ มีเชื้อโรคนะครับ บ่าวงาก็จะใช้การกำจัดโดยการฉีดพ่น น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับผมแล้วก็ โรยปูนขาวนะครับ โรยปูนขาวนี่ แล้วแต่เราเลยนะครับผมเพราะว่าเราจะโรย เดือนละครั้งก็ได้แล้วก็2 เดือนครั้งก็ได้ครับ เพื่อปรับ เนาะให้พื้นดินของเขาเนี่ยจะไม่มีเชื้อโรคนะครับ ปูนขาวจะช่วยปรับดินนะครับ ไปดูกันครับ ไปจับไก่กันว่าไก่เขาจะขึ้นนอนบนขอนนะครับก็จะเลือกคัดสรรไก่ไปนะครับผมไปกันเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ท่านจะต้องละไว้ด้วยความหลับ ท่านที่เราร้อนด้วยตัว อันที่สองคือตัณหาเกิด ดิ้นรนอยู่ จนนอนหลับมีกิเลสใน ท่านออกจากเรือนเหนื่อยด้วยความเป็นผู้ไม่มีเรือน ด้วย ท่านจงเพิ่มพูนศรัทธานั้นเถิด อย่าไปสู่อำนาจของความหลับเลย
ไม่ต้องเข้าไปลูก
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมที่แล้ว ย่อมสู่ไป
มาดูครับว่าเขาขึ้นนอนขอน โอ้ ไก่บ้านเขาก็จะขึ้นนอนสูงหน่อยนะครับ
ท่านจงยกตนของท่าน
นี่ครับ
ขึ้นจากความเกียจ
เราวางไม้เขาพาดไม้ให้เขาได้ขึ้นนอนนะครับผมเขาจะขึ้นนอนสูงจากพื้นดินนะครับเพราะว่าป้องกันสัตว์นะครับมีพิษต่างๆนะครับผม แล้วก็จะ เลือกเอา ตัวที่ จะไปตลาดนะครับ พอไปตลาดแล้วก็คัดเอานะครับผม
เจริญกุศลธรรม
ไป เลือกกันเลย
เป็นยา จะรู้ความตายในวันพรุ่ง เพราะว่า ความเพียรไม่เกียจคร้าน นั่นแหละว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ตลอดทั้งคืน และทุกคืนอยู่กับอีกมาตลอดทั้งวัน เมื่อไร จะทำที่สุดทุกข์ได้เล่า
ครับผมบ่าวหงานี่เลี้ยงไก่ได้ประมาณ4 ปีแล้วนะครับผมแต่เพิ่งมาจริงจังได้2 ปีนะครับลักษณะไก่บ้านที่บ่าวหงาเลี้ยงนะครับผมก็มีนี่ครับ ก็ลักษณะของเขาก็ จะขนเต็มเนาะขนเต็มหน้าแดง ขาเหลืองผิวสีเหลืองทองนะครับผมตัวนี้ ก็น้ำหนักประมาณกิโลครึ่งนะครับกิโล5 ขีดนั่นเอง ตัวนี้ก็ได้ประมาณตัวละ180 บาทนะครับผมไก่เกรด A นะครับผมไก่สวยเลยทีเดียวเชียว อันนี้ก็บ่าวหงาก็จะเลี้ยงแต่ ไก่พื้นบ้านนะครับเพราะว่าสุขภาพเขาจะแข็งแรงเขากิน กินอาหารแบบธรรมชาติของเรานะครับเป็นอาหารลดต้นทุนนะครับที่ได้ ทำคลิปให้พี่น้องได้ดูนะครับผม ที่นี่เขาเรียกกันสายพันธุ์ไก่นะครับตัวนี้เขาเรียกสายพันธุ์บางแก้วนะครับผม ก็ดูลักษณะเขาจะออกลายๆนะครับ ลายๆสีเทาๆนะครับนี่ออกลายๆสวยนะครับไก่ สุขภาพเขาแข็งแรงเขาก็หน้าแดงนะครับ หน้าออกแดงๆเขาเป็นสาวแล้วแหละตัวนี้ ก็น้ำหนักเขากิโลครึ่งนะครับกำลังพอออกตลาดนะครับผมเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ แต่ก่อนนี้นะครับ บ่าวหงาเลี้ยงไก่นะครับ ด้วย อาหารตลาดเนาะอาหารตลาดก็กระสอบละ700 กว่าบาทแล้ว บ่าวหงาก็ไม่ได้กำไรเลยนะครับผม เลี้ยงมาก็อาหารเฉลี่ยไปแล้วก็อาจจะ ลงไปจะหัวอาหารปั๊บเป็นส่วนมากนะครับแต่ ที่ว่ากระสอบละ700นะครับอาหารนะครับก็คืออาหารโปรตีน 21% นะครับตามท้องตลาดแต่ส่วน อาหารที่ โปรตีนน้อยลงมานะครับก็กระสอบละ300 กว่าบาทเองนะครับก็เทียบเท่ากับ หญ้าหวานอิสราเอลที่มีโปรตีนถึง 21% นะครับที่เราปลูก ที่เราเสียบไว้นะครับในสวนของเราก็จะสามารถบดให้ตลอดได้ตลอดทั้งปีนะครับ โปรตีน 21% ก็เทียบเท่ากับอาหารเกรด A เลยนะครับอาหารไก่เล็กนะครับ 21% นั่นเอง ก็บดใช้บดผสมอาหารนะครับแล้วก็มีมันสำปะหลังที่เราได้เสียบไว้นะครับพอเขาโตขึ้นเราก็สามารถที่จะเอา หัวมันสำปะหลังนี่แหละมาสับนะครับสับเป็นชิ้นๆเล็กๆนะครับแล้วก็โรยไว้หรือใส่กระบะใส่ อะไรไว้ก็ได้นะครับให้เขาได้จิกกินนะครับเขาจะเป็นส่วนผสมของอาหาร สัตว์เกือบทุกชนิดเลยนะครับผม มันสำปะหลังนี่แล้วก็บ่าวงานี่ จะใช้เลี้ยงไก่นะครับ ไก่ตัวนี้บ่าวหงาเลี้ยง5 เดือนนะอายุเขาจะ5 เดือนนะครับ แต่ก่อนนี้บ่าวหงาเลี้ยง ไอ้ที่ว่า3 เดือนได้ขายนะครับ ไอ้เขาเลี้ยงหัวอาหารนะครับผมขนเขาจะไม่เต็มนะครับขนหลังจะไม่มีนะครับผม เขาก็บ่าวหงาสู้ไม่ไหวหรอกเพราะว่าหัวอาหารเป็นราคาสูงมากนะครับหัวเฉลี่ยกันแล้วก็ ไม่ได้กำไรเลยนะครับแต่ตัวนี้บ่าวหงาเลี้ยงด้วย หญ้าหวานนะครับแล้วก็ หัวมันสำปะหลังแล้วก็แหนแดงนะครับผม แหนแดงถ้ามีพื้นที่แล้วก็ มีบ่อนะครับสำหรับผักแหนแดง แหนแดงเขาจะ ชอบ อยู่ในร่มนะครับผมจะมีร่มเงาเนาะ ถ้าเวลาเลี้ยงเราต้องกางสแลนกางผ้าใบหรือมีร่มต้นไม้แล้วก็มีแสงแดดรำไรนะครับเขาจะเจริญเติบโตได้ดีเขาจะไม่ชอบ แสงแดดที่เป็นแดดจัดๆนะครับเพราะเขาจะเสียชีวิตเร็ว <laughs> เขาจะสลายไปเองนะครับตามธรรมชาติตามอายุเขานั่นแหละ แล้วก็ จะตักมาแยกเลี้ยงกับ กะละมังไว้นะครับใครที่มีกะละมังก็เลี้ยงได้นะครับใครไม่มีบ่อก็ใช้พลาสติกปูพื้นก็สามารถที่จะเลี้ยงได้เหมือนกันนะครับผม ก็ เห็นพี่น้องเขาทำคลิปไว้อยู่ก็ ไปศึกษาไปดูได้นะครับผมว่าวิธีการเลี้ยงแหนแดงนะครับเขาทำกันยังไงนะครับให้ได้กินตลอดทั้งปีนะครับผมส่วนผมนี้ของบ่าวงาเนี่ยใช้หญ้าหวานนะครับหญ้าหวานอิสราเอลเรานี่แหละหวาน ช่วยให้ไก่นี่เจริญเติบโตได้ดีเพราะว่าเขามีโปรตีนทั้ง 21% นะครับ ก็บ่าวงาก็ได้ไก่ ไปส่งตลาดวันนี้ก็2เข่งครับตกเข่งละ22กิโลนะครับผม บ่าวงาก็ ไป ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเกษตรผสมผสานบ้านบ่าวงานด้วยนะครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วจะพาน้องไก่ไปส่งตลาดแล้วนะครับบ๊ายบาย